สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมต้าล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ด้วย3คู่เนี่ยจะเป็นลีกรอง2คู่กับอีก1คู่จะเป็นในถ้วยใหญ่เลยนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยคู่แรกเราไปที่วิคุสลีกาฟินแลนด์กันก่อนเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะฮะแล้วดูลาติครับทีมอันดับ 6 วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโรพีเอสทีมอันดับ 12 โดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นลาติเอาชนะ2ประตูต่อ1ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับลาติเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับล่าสุดเอาชนะ US เทมเปเร่มา 3 ประตูต่อ 2 ครับส่วนทางโรพีเอสเนี่ยเสมอ 1 แพ้ 4 ไม่มีชนะใครเลยนะครับล่าสุดก็แพ้ทางมาริฮามมา 3 ประตูต่อ 2 ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับลาติเนี่ยคู่หน้าจะใช้เป็นทางดิมิทรีอิมบองโกครับกับทางยาซิส อเซนูนนะครับส่วนทางโรบีเอสจะมีทางยูนัสวาเทรากับทางแดนนี่คาเป็นคู่หน้านะครับคือต้องบอกว่าลาติกำลังผลงานดีนะครับไม่แพ้ใครมา 4 เกมเป็นการชนะซะ2นะครับส่วนทางโรพีเอสเนี่ยตรงกันข้ามเลยแพ้มา 4 เกมรวดเลยนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่ย่ำแย่อย่างหนักเพราะฉะนั้นดูดีกว่าทุกมุมครับสำหรับเจ้าบ้านในวันนี้ผมมองว่าวันนี้โรพีเอสสู้ยากครับลาติน่าจะเปิดบ้านเอาชนะโรพีเอสไปสบายๆ2ประตูต่อ0ครับคู่ที่ 2 เรามาที่รัสเซียพรีเมียร์ลีกกันในเวลา 5 ทุ่มตรงเราดูโซชิครับทีมอันดับ 7 นะฮะจะเปิดบ้านเจอกับทางคิมกี้ทีมอันดับ 12โดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน0ประตูต่อ0ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับโซชินี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ล่าสุดเสมอทางสปาร์ตักมอสโกมา2ประตูต่อ2ครับส่วนทางคิมกี้เนี่ยเป็นการชนะ 2 แล้วก็แพ้ 3 ครับล่าสุดแพ้กับทาง CSKA มอสโกมา2ประตูต่อ0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันนะครับว่าวันนี้โซชิเนี่ยคู่หน้าจะใช้ทางคริสเตียนโนบัวกับทางดิมิทรีโปลอสครับส่วนทางคิมกี้จะมีทางคัมรามอาลีฟกับทางวลาดิเมียร์ดิยานจุนนะครับคือต้องบอกว่าโซชิเนี่ยเปิดฤดูกาลฝืดๆนะฮะแต่ว่าคิมกี้เนี่ยแย่กว่าเพราะแพ้ประเดิมมาเลยนะฮะวันนี้โซชิได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยวันนี้รับรองว่าเน้นแน่นอนนะครับและที่สำคัญมองไปที่ head to head แล้วเนี่ยคิมกี้มาที่นี่4เกมหลังเนี่ยไม่มีชนะเลยนะครับแล้วเป็นการแพ้ถึง3เกม มองแล้วคู่นี้โซชิเล่นในบ้านครับกำลังใจดีเยี่ยมน่าจะเบียดได้ครับผมมองว่าโซชิจะเอาชนะคิมกี้ไปในท้ายที่สุด2ประตูต่อ1ครับ คู่สุดท้ายเรามาที่เวลาตี 2เราไปที่ถ้วยใหญ่เลยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบาร์เซโลนาวันนี้จะเจอกับทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับบาร์เซโลนารองแชมป์ลาลิก้าจะเจอกับแชมป์บุนเดสลีกาโดยเจอมาเกมล่าสุดตั้งแต่ปี 2015 เนี่ยเป็นบาร์เซโลนาเอาชนะ3ประตูต่อ2นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับบาร์เซโลนาเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ครับล่าสุดเอาชนะนาโปลีมาในรอบที่แล้ว3ประตูต่อ1ส่วนทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ชนะรวดเลยนะครับ5เกมล่าสุดเอาชนะเชลซี4ประตูต่อ1ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันนะครับวันนี้บาร์เซโลนาเนี่ยข้างหลังจะมีทางเกราร์ดปีเก้ครับตรงกลางจะมีทางเลโอเนลเมสซี่หน้าเป้าจะเป็นทางหลุยส์โซเรสนะครับส่วนทาง บาเยิร์นเนี่ยหลังๆจะมีทางเดวิดอาราบ้าครับตรงกลางใช้เป็นทางเลออนโกเรสกาโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับพี่ต้องบอกว่าสูสีกันมากๆนะฮะแม้ว่าบาร์เซโลนาช่วงนี้จะไม่ค่อยดีแต่ว่าเกมนี้จะได้ตรงกลางกลับมาสำคัญเลยนะฮะ2ตัวนะฮะแล้วที่สำคัญในเกมรุกเนี่ยตัวทีเด็ดพวกเขาเยอะครับตัวเปลี่ยนเกมเนี่ยมีได้ตลอดแทบจะทุกคนส่วนทางบาเยิร์นมิวนิกแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ต้องมาเจองานยากหน่อยครับเป็นการเล่นกันในสนามกลางด้วยเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ผมมองว่าบาร์เซโลนาแม้ว่าจะดูเป็นรองนิดๆแต่ผมว่าน่าจะเอาอยู่ครับผมมองว่าคู่นี้ใน90 นาทีเนี่ยน่าจะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับสรุปตาล่าเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่วิคุสลีกาฟินแลนด์เนี่ยลาติจะเปิดบ้านเอาชนะโรพีเอสสบายๆครับ 2-0 ครับคู่ที่ 2 ที่รัสเซียพรีเมียร์ลีกเนี่ยโซชิจะเล่นในบ้านเฉือนเอาชนะคิมกี้2-1และคู่สุดท้ายครับบาร์เซโลนากับบาเยิร์นมิวนิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะน่าจะจบที่ผลเสมอกันใน 90 นาที1-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันใน add ไลน์มาที่ @rich-rich ครับรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ต้าลาเป้าไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ